ค่ะทุกคน แค่นี้
ได้ยินไหมอะ
ไม่รู้ เปิดไมค์ไม่ได้
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้เป็นวันคริสต์มาสก่อนคริสต์มาสแหละ วันนี้น้องอันจะมาซื้อของขวัญคริสต์มาสให้ตัวเองอ่ะ
เออ เอามาดูของขวัญคริสต์มาส
ไม่ได้มาดูมาซื้อ
โอ้มาซื้อ โอ้โห มีของขวัญคริสต์มาสด้วยอ่ะ แม่มีไหมของแม่มีไหมคะ ไม่มีเหรอ
ไอหมี
ของแม่ไม่มีของขวัญคริสต์มาสเหรอ แล้วน้องอันจะซื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ เนี่ยค่ะ
ใครใครใครให้ของขวัญคะ
ขา
ฟ้าเหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคนว่าน้องอันจะได้ของขวัญคริสต์มาสอะไร โอเคค่ะ บ้านหนองขวัญเหรอคะ
ไม่ กล้าบ้านกระจกบ้านกระจก
แสงไม่ค่อยมีเลย บ้านกระจก
มันไม่กระจกมันเป็นรูเนี่ย มันเป็นรู
ต้องเป็นกระจก อ่ะ ดี ไม่กล้าเปิดแมส คนเนี่ย
ไป อะไรก็ได้
เอายังไง มินิโกอะไรนะเดีย ที่ไหน จะไปจะไปเชียร์ไหม
ไปเชียร์ให้ไหมอ่ะ
ฮะ
ไปเชียร์ให้ไหมอ่ะ
ไปทำอะไรอีกอะหนูจะหาอะไรอะลูก หนูอยากได้อะไรอะ หนูอยากได้อะไร
อันนี้แต่มันต้องเป็นแบบคลุมหัวไง
คืออะไรแบบนี้แต่แบบคลุมหัว
ไม่
คืออะไรอะคะ
มันมันมันเป็นผ้าห่มที่คลุมหัวได้
แบบนี้ไม่ได้เหรอ
มันเป็นแค่ผ้าห่มธรรมดาไว้ห่มนอนอ่ะ ก็ที่แรกก็ไม่สำสำเร็จนะคะ ไปที่ที่ สองถ้าที่ที่สองไม่สำเร็จที่ที่ที่สามที่สามไม่สำเร็จที่ที่สี่ อ่ะเยอะ
ที่แรกที่แรกมาที่ไหนเนี่ย
ฟิวเจอร์
ฟิวเจอร์ไม่สำเร็จ
ใช่
แล้วที่สองเราจะไปที่ไหนกันดี
อะไรดีอะไปที่ไหน
ไป ไปเซีย
เชียร์ ลองไปเชียร์ดู
ลองไปเซียดูก่อนเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเกิดเซียไม่มี
ก็ ก็พรุ่งนี้ก็ลาพรุ่งนี้
อันนี้เป็นปฏิบัติการอะไรเนี่ย ตามล่าหา ของขวัญคริสต์มาส
ใช่ค่ะที่จริงป๊าไม่ควรพาหนูมานะเพราะป๊าน่าจะเซอร์ไพรส์อะ เพราะตอนนี้หนูรู้หมดแล้วว่าป๊าจะซื้ออะไรให้หนู เออ
แต่เรายังไม่บอกไง เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูกันว่าเราจะซื้ออะไรกัน
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคไปแค่นี้ก่อน
ใช่แค่นี้ก่อนเดี๋ยวว่าไปดู
บ๊ายบาย เดี๋ยว เดี๋ยวไปถึงที่แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซียอีกรอบนึงนะคะ สำหรับเมื่อวานที่น้องอันไปหามาสองที่ไม่เจอเลยนะคะ เสียดายเนาะเมื่อวานแต่วันนี้ดีใจค่ะเพราะเจอด้วย <laughs> มือลั่นมือลั่น นี่นะคะ มันชื่อว่าแพนด้านะคะเป็นตัวที่น้องอันชอบที่สุดในวีแบบแบนเพราะมันดูแบบมีความตาดำเหมือนน้องอันนะ เป็นตัวที่มีโทรศัพท์เหมือนน้อง อันนะคะ เดี๋ยว คือดีใจมากเมื่อวานไปหาสองที่ไม่เจอเลย แล้วก็ไปถามแม่ค้าด้วยว่าอ่าเมื่อวานไปถามแม่ค้านะคะว่า พี่คะ อ่าร้านร้าน ร้านอะไรนะไม่ช่างมันเถอะไม่เป็นไรหรอก <laughs> คิดชื่อร้านไม่ออก อะไร อะไรสักอย่างเนี่ยช่างมัน เราก็จะมาแกะดูกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไง แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ไม่แกะยากอ่ะ
แกะได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไหนแม่แกะให้
เนี่ย อุ้ยจะอุ้ยอะไรจิ้มอะไรอะไรจิ้มนิ้วค่อย
นี่ไงแค่นี้เองดึงออกแค่นี้เอง
มาดูกันเลยนะคะว่าใครมาจาก นี่อ๋อเป็นอย่างนี้ที่พวกเราจริงๆ
ฝุ่นนี่ยังไม่ได้ล้างอ่ะ ยังไม่ได้ล้าง
ไม่หายใจยังไม่หายใจเมื่อกี้
อ๋อคุมหัว
ช่วย ไอ้ ไม่ไอ้รักอยู่
ไหนลองสิไหนลองสิ
อะไรนะ
ไหนลองสิคะ
หนึ่ง อ่า ให้เอาหัว ให้เอาหัวใส่เข้าไปเลยเหรอคะ
จ้ะ เอาคุมหัวเลยค่ะ
เอาแล้วไอ้ตรงนี้ที่มันติดอ่ะ
ไหนลองได้ไหม ไม่เป็นไรค่ะ
มันจะไม่จิ้มหัวหนูหรอ
ไม่จิ้มหรอกค่ะ
น้องอาจารย์มาหายตัวให้ดูนะคะ ดูนะ
เขาคุมข้างหลังไม่ใช่หรอคะ
ใช่ไงหนูก็ค่อยๆหันมาอย่างนี้ไง
อ๋อ จ๊ะเอ๋ เบเบ โอ้โห คุมหมดเลยไม่เห็นหน้าเลยอะ
ยังใส่ไม่เสร็จ
ไม่เห็นหน้าเลยอะ
ยังใส่ไม่เสร็จ หาก่อนอยู่ไหนอ่ะ นี่มันใส่ยังไงของมันเนี่ย
จ้ะ
มันใส่ยังไงอะแม่จัดให้หน่อย
นี่ไง
มันมีติดกระดุมอีกต่างหาก
นี่ มีกระดุมด้วยใช่ปะ นี่ไง กระปักแป๊กเข้าไป ต้องใส่หนาวหนาว
ช่วง
กรุงเทพจะหนาวเกิน หนาวได้กี่วัน จะหนาวอีกไหมคะเนี่ย
อีกไม่กี่วันเนี่ย
เนี่ย แป๊กเข้าไป โอ๊ย นี่ นี่แหละ แบบนั้นเลย โอ้
มันคืออะไรเนี่ย
อ่ะโอเคค่ะ
ขอบคุณที่ป้าใบหม่อนฝากตังค์มาให้ซื้อของนะคะ ตอนที่น่าก็มีแค่นี้นะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรต่อเยอะ
แล้วก็อย่าลืม
และสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้ว กด subscribe ให้น้องอันด้วยนะคะ
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดติดตาม ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามน้องอันด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้องอันลงนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ